สับให้สับ
ไม่สับสับไม่เป็นไม่เคยชอบยุ่งกับไพ่เลย
เอา
อ้าว
โอ้โหคุณพี่
ตาแดง
ค่ะ
แบบไม่สวยเลยว่ะ
ลืม
โดนคนแรก
พี่อับสราจ้ะขอปลดระเบิดหน่อยจ้า
ไม่มี
ดูคิดเครียดนะแสดงว่าฆ่ากู
เปลี่ยน
จะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
เอาทำท่าเหมือนมีระเบิดว่า
มันมีจริง
เริ่มโลกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ๆขอจุ่มค่ะ
ได้ค่ะ นี่ <laughs> ยาคิวให้ด้วย
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรานะฮะกับรายการไก่ยกทรง
เกือบลืมท่าแล้ว
เกือบลืมท่าแล้วไม่ได้ถ่ายนานนะก็วันนี้นะครับอยู่กับบอร์ดเกมนะฮะเกมที่ชื่อว่าเหมียวระเบิดบูมนะกติกาก็ง่ายๆเลยนะครับใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับก็ชนะไปเลยและสำหรับวันนี้มีบทลงโทษปะ
เอาด้วยเหรอ
ค่อยว่ากันท้ายคลิปดีกว่าถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะก็ไปเริ่มเกมที่1กันเลยไป แจกให้ก่อน
เฮ้ยเซียนนะ
ให้สับให้สับ
ไม่สับสับไม่เป็นไม่เคยชอบยุ่งกับไพ่เลย
มันพูดไม่ได้อะเนาะ
อ้าว
โอ้โหคุณพี่
ไม่แจกไม่ค่อยถนัด ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยใครคนแรก
มา
มาโอ
โอน้อย
ไม่ใช่
พี่สองคนปล่อยชิงฉุกกัน
1 2 3
พี่คน
ผู้สาวบ้าไก่คนแรก วนไปทางโน้นนะ
โอเค
อุ้ย
นี่เดี๋ยว
มาหุ้ยมาแอบดู
หนูลืมเอานี้ขึ้น
ช่วงแรกก็จะฟาร์มอย่างนี้แหละ
เอานะ
ตึงตึง
ตึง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 
ใครมันจะสวยตั้งแต่รอบแรก อุ้ยสองใบมา
ได้ไม่เป็นไรเอาใบบนพี่
ใบบนบวก
ใบบนบวก
ใบบนบวก ตาแดง
เขาเรียงโคตรเซียนเลยอะ
แล้วบอกเลยไม่ค่อยถนัด
อย่าว่าไม่ใช่มันก็ต้องจับ
บึ้ม
ไปค่ะ
สวยเลย
บึ้ม
ไม่บึ้มหรอก
เฮ้ย
กูชอบท่า action เสียงมีเสียง action ด้วย เรียบร้อย
คนแรกเลย
ใส่ระเบิดจ้ะ
ทำดีๆนะน้อง
แม่ผิด เลอะผิดฟัง
โดนคนแรก
อุ้ยมันเรียงกันเลยเหรอ
มันต่อกัน แล้วก็เอาระเบิดกลับไปใส่
ไม่ยอม
ได้ดิ เปลี่ยนอนาคต3ใบบน เอาอันนี้ดีกว่า ไปลุ้นกันเอาเองเด้อไม่รู้เด้อ ไม่รู้ใบไหน จุ่มเอา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้ามไปก่อนแล้วกัน อ่ะอุ้ย
ล็อกเป้าล็อกเป้า
อ่ะข้ามสองใบ
เดี๋ยวซีใช้ข้าม2ใบนะจ๊ะ
ดูอนาคต
ดูเฉยๆนะครับเปลี่ยน
2 หรือ 3
3 คุยแสดงว่ามันรอด
สาม แต่มันต้องอยู่นี่แหละ
อันนี้แหละ
ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องเหงาใจไม่มี
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่มีหรอก
พี่อับสราจ้ะขอปลดระเบิดหน่อยจ้า
โอ้ ไม่มี
ขอบคุณจ้า
ถ้าขอเราได้เปรี้ยวแน่
<laughs> ไปข้ามจ้ะ
ข้ามก่อนแล้วกัน
ทุยมันมีข้ามเยอะจังวะ
อ่ะชัวใต้กอง
จบไปเลย
บึ้ม
เปลี่ยนอนาคต
ดูคิดเครียดนะ
ถ้ามันเหมือนกันสามใบทำไงวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าฆ่ากู มวยทำเพื่อกูด้วยเพื่อน3เลยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอสองเลยเหรอ
จะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้
พี่
ไม่เอา
มีสับกองอ่ะ
เอาไว้ที่ดีออกได้
เฮ้ยแสดงว่าสาม เอา
เอาทำท่าเหมือนมีระเบิด3ใบ ว่า
มันมีจริงๆ
ขอโทษนะ
เฮ้ย
โจมตี
โอ้ยไม่มี จวดใต้กองสองเลย
สันสัน
สับกอง สับกอง
เอ
เอ๊ะ
อ เมื่อกี้กี่ใบ
ส่งไปเลย
น่ะเห็นไหมล่ะ
เออ
มีละไม่มีใครรู้ชะตาชีวิตตัวเองแล้ว
ไปเลย อันนี้อะไรอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยดูอนาคตแต่เปลี่ยนบ่ได้2 3นะจ๊ะโอ้ยดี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 
ดีเลยตอนเนี้ย
ของดี
เอาดี
จริงของดี
อันนี้คือจุ่มใช่ป่ะ
ใช่ขอจุ่ม
แมวเขา
แม่เขา
แมว
จุ่มใคร
จุ่มใครดีนะ
ๆไม่มีอ่ะ
ไหนตอบมาใครมีปลดระเบิดเยอะ
ไม่มีเปิดด้วยครับ
อ้าวมีหนึ่งใบไม่ให้ใคร
มาก็ได้ ไม่ มันมีอีก
ไม่
ยังไม่มีไม่เลยเหรอวะ
ใบดี จุ่มได้เลยของดีจริงๆของดีเอา
เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเราจะโกหกกันทำไม
ของดี ระเบิด
ปลดระเบิดนะคะคบไม่ได้นะคะคนแบบนี้นะคะ เอาไกลๆหน่อยเอาไกลๆหน่อยขอปลดระเบิดจาก
ไม่
คืน
โอ้โหไม่เยอะด้วย
เฮ้ยมันเยอะมันมีเยอะ
จั่วจ้าคุณพี่บึ้ม
พอยังชั่ว
ใจปลื้มทุกคนเลยมั้ง
ไปเลย
ดูท่าไม่ดีแล้วน่าจะ คนแรกเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย
นั่นแหละสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าเหรอ
ข้าม
งง
ข้าม
อันนี้ขอ
เอาอะไรจ๊ะ
โอเคเอาพี่
เอาแล้วมันมีแค่นี้
มันมีเยอะเมื่อกี้เห็นแบบสีเหลืองเต็มเลยเอ้ยสี
หนูต้องจ่าย
สีเหลืองว่าสั่น
รับได้เลยใช้เลยสมน้ำหน้า
รู้ว่า
ทำดีๆนะเดซี่เดซี่มันไป
ก็ไม่ได้ไกลกันเลยเมื่อกี้
บึ้ม
แปลว่าติดกัน
ถ้ามานี่ก็ไม่ได้แล้ว
อีกอ้อยมันมีสองใบ จั่วกูต้องรอด
ใครมันจะสวย
รอรับได้เลย
สับกอง
สรุปสั่งมาเจอตัวเอง
ตัวสับนี่แหละตัวบึ้มเลยใบแรก
รอด
กลัวว่ะ ทำไมเขาเรียงสวยจังวะ เฮ้ยแอบดู
ไม่เห็น
บ้านเฮ้ยรอด
อ่ะขอดูอนาคต
ไปเลย
บึ้ม
จอดี
เริ่มตึงแล้วมันอยู่ตรงนี้ปะวะ
ใช่บึ้ม
ชุบ
จวดใต้กอง
มันต้องอยู่แถวนี้แหละกลางๆนี่แหละ
อาจารย์ตัวเอง มีโปรดไหม
ไม่มี
ตาย
เจ้าผม
จะผม
เจ้าผม
หัวคนเล่นไม่เป็นอะไร
ว้าย
มันมีเยอะใช้ไปกี่อันแล้วเนี่ย
3 ใบเอง
มันเอาไว้ข้างบนหรือข้างล่างแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้
ข้ามไปก่อน
ไม่กลัวกลัวกลัว
ดูอนาคตกู ต้องอันนี้
เยอะ
มันดีไหม
ไม่บอก
สูง
มันดองอะมันขี้งกอะอีเนี่ย เปลี่ยนอนาคต มันได้ปลดระเบิดไปแน่เลย กูต้องการอะไร
แกทำให้เราแพ้แต่ว่าเราชนะให้ได้
ล็อกเป้า
อ้าวใครอ้าวได้
เฮ้ยแสดงว่าโป
ก็บอกแล้วว่าโป
กูไม่เชื่อมึง
ไม่อยากเชื่อไงเมื่อกี้โดน
จริง ไปตายก็ตายอี
ช่วย
เออ
แต่ละคนเต็มมือเลย
เออสุดยอด
มวยขอใบหนึ่ง
โอ้โหเรื่องเยอะด้วย
โอ้เลือกไม่ถูกซะด้วย
หมวยมีเยอะ
เอาปลดระเบิดให้มันดิ
อ๋อหมวยช่วยนะ
ขอยืม
ใช้อีก
อะไรพี่เหรอ หมวยให้
ขออีก
เยอะ
ทำไมขออีกอ่ะ
อ้าวก็มึงให้กูมากูก็ใช้เลยไง
ผมใช้ดิโอ้โห
ทำไมไม่ช่วยเรา
จั่วดีกว่า
เราไม่มี
ตาพี่อัปสราจ้ะ
ขอใช้อันนี้
ไม่ เอาฆ่าตัวเอง
ไม่ เริ่มโลกแล้วครับ เริ่มโลกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ขอจุ่มค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> ตับเซียนเวอร์
นี่ <laughs> ยาคิวให้ด้วย หยิบไม่ดีนะ
ขอจุ่มอีกค่ะ
ได้ค่ะ
แตงโมกูจะบ้า
มันแดง
ยาแนวยาแนว
แล้วดูแตงโม
ช่วยหน่อยคือ
ช่วยหน่อยคือขอไปแบบเมื่อกี้
ขออ่ะโจมตีอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เก็บ
เก็บ
ก็เก็บเขาให้ไง
ไม่
จั่วดิ
แล้วก็จั่ว
จั่วเพื่อจบเทิร์นจ้ะ ว้าย
หมด
ระเบิด เฮ้ยทำไมกูไม่ดูนะ
แล้วอ้าว
ปลดล็อกระเบิด เออ เอาอะไรใส่ไป
ระเบิดสองคนก็สองใบใบเดียวมันน้อยเกิน
อ่ะโจมตี
เขาใส่ไปแล้วนี่เมื่อกี้
เมื่อกี้ใครแป๊บนึงนะเมื่อกี้เท่าไหร่
ล็อกเป้าหมาย
อ่ะ
อ่ะล็อกเป้าหมาย
เดี๋ยวจะสรุปให้นะตอนแรกนะอาหมวยนะครับใช้อันนี้ก็คือโจมตีอัปสราไปหนึ่งทีและอัปสราโจมตีคืนก็คือข้าม turn อัปสราเป็นคูณตัวนี้เป็น4อาหมวยใช้คืนอีกตัวนี้เป็น6
เป็นสี่
6อัปสรากลับมาเป็น8 8ใบจ้ะ
อ่ะขอดูเปลี่ยนอนาคต
กูดูได้กูตายแล้ว
ไม่ได้ดู
ไม่แค่3ใบแค่3ใบ
ตายละมือใหม่ด้วย
นี่
เลือก
แล้วอันนี้ใช่ไหมมันจะเก็บมาทำไมล่ะอันนั้นอะ
เอาก็ต้อง
แล้วก็ปลด
แล้วไปข้างใต้แล้วก็เมื่อกี้8เหลือ7 7ใบ1 2
หมดเกลี้ยงอะอยู่ในมือ
สามแล้วเหรอ สามแล้ว
3แล้ว3 3 4ขอรับพลระเบิด
สี่ ขอปลดระเบิด
ไม่มี
ไม่มีก็เสียทิ้ง
ต่อไป
ขอพี่อัปสรา1ใบ
ขอ อะไรก็ได้พี่เอาอะไรก็ได้ให้
พี่อัศราเหลือน้อย 3 4
4
รวมใบที่ระเบิด
เป็น5เหลืออีก3 ใบ
เหลืออีกสาม
เปลี่ยนอนาคต หมดเลยเหรอ
เก็บมาหมดเลย
ไปตาอัปสรา
อ่ะ จุ่ม
ไปอุ้ย
เออไม่
มา
มีอีกไหมไม่มีก็ต้องยอมเขาแล้วน่ะ
โจมตีได้ไหม
ต้องให้เขาจุ่มก่อน
มาเดียวเอง จะให้ฉันดีๆไหม
เราสามารถลุกออกกลางรายการ เราสามารถลุกออกกลางรายการได้เลยเหรอเพื่อน
เสร็จแล้วเราก็จั่วโอเคอ่ะสับกอง
ไม่เป็นไร มี
เขามีเยอะไหมเนี่ย
จะโดนกู
อ้าวจัว
เบอร์โป๊ะ
หัวเราะสะใจมาก
มีโจมตี
โจมตีไปเออ
กดมากไป
ไม
มี่เยอะจังวะ
มีโจมตีไหม
ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ จุ่มแมว
เฮ้ยมี
นี่เหรอ
ไอ้ริมสุดกับริมสุด
นี่ อันนี้ขอจุ่มหน่อยจ้า
ได้จ้า
เขาจะเอาคืนเขาจะเอาของเขาคืนเปล่าเขาจะเอาของเขาคืน
นี่ไงขอใบหนึ่งจ้า
เกี้ยง
หมดแล้ว
เขาจะเอาของเขาคืน
เอามาค่ะ
เอาอ้าว
จวก
พี่แค่นี้
รอดตาอัปสราจวกค่ะ
รอดค่ะ
เยอะมาก
ได้ปลดระเบิด
โอ้โห
ได้ปลดระเบิดมา
เลยรอดไง สรุปนะคะเกมนี้นะครับก็คือน้องอาหมวยเป็นผู้ชนะนั่นเอง
คนที่ไม่อยากเล่น
แต่ชนะ เพราะว่าเดซี่นะฮะก็โดนระเบิดบึ้มไปก่อนเลยต่อมาก็เป็นน้องผู้สาวบ้าไก่นะคะแล้วก็ตัวนี่เองแล้วก็พี่อัปสรานะครับคนสุดท้ายก็คือน้องอาหมวยชนะไปนั่นเองจ้าเล่นไม่เป็นระบบอันนี้
ดีใจดูดิกระโดดเมื่อกี้เห็นปะ
ก็นี่นะก็จบลงไปแล้วนะครับถ้าใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์นะครับที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์คุณม็อบครับ ขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับ สมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคครับ และผลิตภัณฑ์ดรเซฟครับครับและสำหรับวันนี้นะฮะพวกเราทั้งหมดนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ